เงินหายทันทีถ้าพูดแบบนี้ออกกล้องใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นทำคอนเทนต์แล้วไม่รู้จะพูดอะไรดีบางทีพูดไปแล้วนะคะไม่รู้จะพูดปิดยังไงดีปิดจบลงไม่เป็นอีกนะคะพูดไม่รู้เรื่องเลยไม่กล้าที่จะพูดออกหน้ากล้องเลยนะคะโค้ชมีประสบการณ์ด้านการพูดเนี่ยมากกว่า10ปีนะคะเป็นมาหมดแล้วค่ะทั้ง MC พิธีกรนะไลฟ์สดขายของยอดเป็นล้านๆเลยก็ทำมาแล้วนะคะครูเข้าใจพวกคุณดีนะคะวันนี้ครูเอาวิธีแก้มาให้ค่ะหลักๆที่คนพูดไม่มั่นใจออกกล้องเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3ข้อนี้นะคะข้อที่1คือไม่รู้จะพูดอะไรดีค่ะประเด็นคือคุณตั้งคำถามกับตัวเองผิดนะคะคุณจะต้องถามตัวเองว่าฉันมีอะไรดีฉันจะพูดอะไรออกมาดีนะคะก็คือความเชี่ยวชาญของคุณเวลาที่คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไรนะคะคุณจะสามารถถ่ายทอดเรื่องนั้นเนี่ยออกมาได้ดีค่ะ2คือไม่รู้จะพูดเปิดยังไงและจบคลิปยังไงดีนะคะง่ายๆเลยค่ะข้อที่1นะคะคือขึ้นต้นด้วยปัญหาและจบด้วย call to action ค่ะ call to action นี่สำคัญมากๆเลยนะคะบางคนพูดมาดีแล้วแต่พูดปิดการขายตอนสุดท้ายไม่เป็นคุณก็ทำเงินหายทันทีเลยค่ะข้อที่3นะคะคือพูดปิดการขายไม่เป็นโอ้โหข้อนี้แพงมากๆเลยนะคะเพราะคนที่พูดเก่งเท่ากับคนที่ปิดการขายเก่งค่ะข้อที่3เนี่ยเป็นจิตวิทยาขั้นสูงแล้วนะคะมันแพงมากๆเลยทุกคนทั้งทุกเทคนิคคุณใส่ไว้ในคอร์สนี่ค่ะพูดให้เก่งออกกล้องให้ปังนะคะ33เทคนิคพูดให้มั่นใจแม้เป็นมือใหม่ออกกล้องนะคะคอร์สนี้ครูทำมาเพื่อสำหรับโค้ชครูที่เป็นมือใหม่นะแต่พูดไม่เก่งปิดการขายไม่เก่งคุณแนะนำเลยคอร์สนี้นะคะและใครที่ลงทะเบียนเรียนแบบสดนะคะเรียนสดนะคะครูแถมทันทีเลยค่ะ100สูตรพูดเก่งนะคะเป็นอีบุ๊กหนังสือที่ครูเนี่ยสรุปสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีแล้วครูบอกเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยทำเงินมหาศาลให้กับครูแล้วนะคะดังนั้นแนะนำเลยคอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่งถ้าใครอยากเก่งขึ้นเป็นมือโปรมากขึ้นนะคะครูให้ราคาพิเศษละกันนะคะปกติเนี่ยเรียนสดอยู่ที่ 6,900 บาทครูให้พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้นะคะราคา 5,900 บาทส่วนใครที่สะดวกเรียนออนไลน์เนี่ยราคา 4,500 บาทราคานี้เฉพาะ5ท่านแรกนะคะและใครสนใจนะคะลงทะเบียนได้ที่ LINE @happykuros หรือ inbox ไปที่เพจ ครูโรส Queen Online ได้เลยค่ะแล้วเราเจอกันนะคะบ๊ายบาย